อยู่กับผมนะฮะ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็จำไม่ได้นะฮะ ไปกันเลยนะฮะ นี่นะ เราจะไปดูตัวใหม่กันเนาะ ว่ามีอะไรบ้าง ที่จะผมมารีวิวตัวใหม่นะฮะ มันอัปเดตเนาะ ยากนะสมัยนี้เนาะ มันจริงนะ มันฟาร์มพียากมาก โอเคนะ ก่อนไหมอ่ะฮะ โอเค มาแล้วนะอ่ะ โอเค ตัวแรกนะฮะ ตัวนี้เลยเนาะ เป็น Scientist นะฮะ โอเคนะ ตัวนี้เลยเนาะ มันชื่อนะฮะ Engineer Cameraman นะฮะ ราคาอยู่ที่ 650นะฮะ มาดู skill กันดีกว่า เดี๋ยวมัน โอเคนะ มาแล้ว เดี๋ยวนะฮะ โอเค ไว้ตรงนี้แหละ โอเค นะฮะ มา เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันก่อนนะฮะ ว่า มีไอ้ตรงนี้ด้วยนะฮะ เอาไว้นะฮะ โอเค ต่อไปนะฮะ ก็คือ นี่นะฮะ ก็คือ ability ก็คือ <laughs> ปืน แล้วก็ เป็น
Dom dom yes, dom dom yes,
ไม่ค่อยเหมาะนะสำหรับเล่นแบบ แรกๆนะฮะ ไปด้วยหายไปไหนแล้วตายแล้ว โอเคฮะ นะฮะ มันนั่งมัน มาดูกันนะฮะว่าตัวใหม่นะสามารถสู้กับบอสได้ไหมนะ ไปดูกันเลยนะฮะ มาดูกันว่าจะสู้กับบอส astro ได้ไหมเนาะ แอ็กโตออกโตนี่ไงนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงมันกว้างไป โอเคนะฮะ เนี่ย มา ตัวแรกนะ ตัวใหม่นะฮะ สู้กับออโตจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ เดี๋ยวนะเอาสีนี้มาก่อน เดี๋ยว ผมกดผิด โอเค มา โอเค มา ไอ้เครื่องนี้เอาไว้เสกเนาะ นี่เลยเนาะ ทุกคนอาจจะรู้แล้วเนาะฮะ เสกตรงนั้น ผมต้องเสกก่อน มาฮะ ไหวไหม ไปดูกัน ยิงมัน ยิงมัน นะฮะ มันไม่ไหวจริงๆ มันยากเกินนะฮะ ต่อไปนะฮะ ก็คือมันจะไม่อยู่ตรงนี้นะ แต่มันจะลงไปข้างล่างเลยนะ นี่ ตรงนี้นะ อ่ะ ไอ้ไททันอะไรนะ ไททันอมองอัสนะ มันมาอยู่ตรงนี้แทนนะฮะ แล้วก็นี่นะฮะ อันเนี้ยคือตัวใหม่เลยนะฮะ ก็คือตัวนี้นะ แซมเนาะ แล้วก็ตัวเนี้ยลดราคานะฮะ เนี่ย ตัวเนี้ยลดราคานะ จาก 20,000 เป็น 14,000 45,000 นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ โห แบบโคตรเยอะนะฮะ ผมจะข้ามตัวนี้กับสองตัวนี้ไปนะ เพราะว่าผมไม่มี แล้วก็ตัวพวกนี้ด้วยนะฮะ ก็ไอเนี้ย อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เต็มหมดเลยเนาะ โอเค ต่อไปนะฮะ ก็คือตัวใหม่นะฮะ ตัวใหม่มันจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วเนาะ ต่อไปเรากดที่ตรงนี้นะฮะ ตัวกัน ตัวใหม่ ตัวนี้ โอเค เป็นลาดอะไร ลาดเต่า น่าจะเป็นลาดสปีกเกอร์แมนละ ผมจะ มาดูกันนะว่า astro นะฮะ astro หรือออกโต ผมเรียก astro ดีกว่า ตัวนี้บินได้นะ ดูกันนะพอไหวไหม แต่ว่ามี ability ด้วยนะ มีดาบมีมีด โอ้มันเยอะ มันโหดเกินไปนะโอ้โห ไม่ไหวโอเคฮะต่อไปนะฮะ ก็คือมีตัวพวกนี้ด้วยนะฮะก็คือผมขอไม่รีวิวเนาะ เนี่ย ผมไม่มี Robux นะฮะ โอเค ส่วนสองตัวนี้ฮะผมปลดล็อกแล้วตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้นะต้องเติมเนาะ เราก็ต้องมีต้องผ่านด่าน Nightmare นะ นะฮะ ตัวต่อไปนะก็คือ ไททัน camera นะฮะ ตัวนี้ดีอยู่นะเนี่ยตัวนี้นะฮะเดี๋ยวมันไม่โหลดหนึ่งอะโอเค โอ้ไม่โหลดอะ โอเคนะโหลดแล้วเนาะ นี่อย่างแรกนะแขนมันจะเป็นอย่างนี้เลยเนาะเป็นเหล็กอย่างนี้เนาะ ก็คือต้องเก็บคิวนะฮะให้ครบเบอร์30ก่อนเนาะเราก็จะ ทวีคูณไปเรื่อยๆนะฮะ มาเราจะไปรีวิวอาหารแรกนะก็คือมันไม่มีอะไรนะฮะ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวจะ ตัดไปเลยนะฮะ โอเคนะฮะมา นี่นะฮะเป็น เหล็กเอ้ยเป็นร่างเลื่อยเลยนะฮะ มันอีกร่างนึงเลยเนาะ แต่ร่างนี้ โอเคนะ คือไฟเนาะ ได้ดีนะครับตัวนี้ เป็นตัวใหญ่เนาะโอเคนะต่อไปนะก็คือ เลเซอร์นี้โคตรโกงอ่ะ เป็นดูโอได้ด้วยนะ ต่อไปนะก็คือถ้าเหยียบนั่นเอง ต่อไปนะก็คือ เยอะกว่า เดี๋ยวตัดไปแขนต่อไปก็ตัด โอเคนะมาแขนต่อไปเลย แล้วต่อไปนะก็คือแขน แรงดึงดูดนะ ผมจะใส่ไว้เยอะๆนะฮะ โอเคนะฮะก็ ไปนะก็คือ การโดดแล้วก็ ใช้แอปพลิเคชันโหลดนะ ชนะ นะ ฮะ ผมไม่ตายนะฮะ เป็นเลยตัวเองเหมือนกันนะฮะ โอเคฮะต่อไปนะ ใช้ เดี๋ยวผมนี้นะ ต่อไปกันเลย โอเคนะมาแล้วเนาะ เพชรนะฮะ ก็เสกไอ้แข็งไปดีกว่า โอเคนะก็ ก็คือแขนของ astro Defender นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผม รีวิวก่อนนะก็ ผมเสกไททัน astro มาเลยเอ้ย ไททันดัมมี่ โอเคนี่ไททัน astro โอเค แต่ว่าไม่มีเสียงใช่ไหม เดี๋ยวเสกอันนี้ดีกว่า นี่เลยนะ ไปดู เลยนะ ก็คือโอเคนะ Infinity นะฮะ ก็เหมือนเดิม คือ ไม่ได้โอเค คือบล็อกออกมา เอากันดีกว่า โอ้ย เป็นไรก็ไม่รู้ฮะ วิธีเอานะฮะ ก็ง่ายแสนง่ายนะฮะ โอเค ง่ายแสนง่ายนะฮะ บอกก่อน เดี๋ยวเป็นไง แต่ผม เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมออกเข้าใหม่แป๊บนึงนะ ตัดไปก่อนนะฮะ โอเคนะฮะ แล้วก็มากดด่านไม่สิ้นสุดตรงนี้เนาะ ก็คือแบบเขาปรับด้วยนะฮะ ก็คือแบบ โอเค ก็ประมาณนั้นครับ ก็เราต้องมาเล่นด่านนี้เนาะ แล้วก็ไปเล่นถึงด่านที่ 32 นะฮะ ก็มันก็จะมีบอสออกมานะฮะ ก็จะมีแขน astro นะฮะ แล้วเราให้ไปเก็บนะฮะ ก็มีแค่นั้นแหละฮะ บายนะครับ